เมืองหนองคายบ่ได้กินดอกพู้นแหล้ว
อัน เดี๋ยวอันบ่ใครโหจักซื้อปลาอันซื้อหยังก็ตัวนี้นี่นะสอง ปลาเบิก ไอ้ตัวไอ้ไปเก็ตๆนี่เขาเอิ้นปลาขาวเนาะ ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกแม่น้ำมูล
อ๋อปลาบึกแม่น้ำมูลครับ บ้านบง บ้านบุงเบาเอ้ยบุงเบาบุงเบา บ้านบุงเบา อำเภอโพธิสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เนาะโอ้ปลา ตลาดริมทางครับนี่ตลาดสดริมทาง โอ้เป็นแต่แซ่บแต่ว่า
เจ้าหนีมาแล้ว
ผู้ใดล่ะห้างๆมาจอด
นี่อันนี้ทอดบ่ปลาทอดนั่นนะ
ปลาย่างค่ะ
มันปลาย่างบ่
ปลาย่างปลาช่อน
ปลาช่อน แล้วปลาคอ ตลาดริมทาง บ้าน
มาเด้อลุงมากินก๋วยเตี๋ยว
บงเบา อำเภอโพธิสงฆ์เนาะ
มากินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยเป็นตะกินเลยวะ
อันทำไมนี่ทำไม เท่าไหร่
ปลาบึกปลาบึกปลาขาวใหญ่บ่แม่เอ้ย <laughs> เอิ้นปลาขาวดีว่าไอ้ตัวนี้มันคือปลาขาวไหม
อันเก่ายาง50 บาท อันใหม่ก็200
ปลาบึก
เป็น250
แต่ว่าเว้าเพื่อน เรื่องซื้อปลา โหบ่จักอย่าง บ่ใครได้มันบ่ใครได้ออกนี่
เขาซื้อคอยและคอยซื้อเขา
ไอ้
ใหญ่ไปไหนบ่ใหญ่ดอกนะ
หลายกระท่อนมาให้ได้หลายกว่านั้น
เป็นตอนเป็นตอนนะโอ้ยโมยตอนนี้ไงตากขึ้นอีกครั้งนะ โอ้ซอยกันแล้วตัวนี้ อะไรพร้อม แดงใจไว้ได้ไหมโอ้ ปลาบึกน้ำมูล ปลาขาวใหญ่ครับปลาขาวใหญ่ เอินมาถึกจะปลายังไงเอินเรา ส้มปลาส้มปลา ปลาย่าง ปลาช่อนย่าง ไอ้ ปลาย่างขาย เป็นจังไดเนี่ยขายจังได
ขายเป็นมัดจ้า
มัดตัวใหญ่อัน
ตัวใหญ่มัดละ120ค่ะ ตัวน้อยมัดละ50 บาท เป็นปลาช่อนปลาหน้าบ้านเรานะคะ
ปลาช่อนปลาหน้าปลาย่าง
ใช่ปลาเลี้ยงค่ะปลา
แกงไส้ร่อนนี่แล้วเนาะ
จ้าแกงไส้ร่อนเส้
ปลา
แกงไส้ร่อนใส่ผักหวานใส่เห็ดเฟียง
ปลาช่อนปลาช่อนย่าง
พ่อเลยเพิ่นมีอย่าง
ปลาไหลก็มีนะค่ะเด้อปลาไหล
ปลาไหลหรือเอียนนะครับ
จ้า
<laughs> เอียนครับเอียน
อยู่ในถัง
มีหอดเอียน ปลาไหลคนก็เอินบ่คือกันเนาะ
ปลาไหลเรื่องเอียนอะไร
เออ อืม
900
ไอ้บักโตใหญ่ๆนี่ส่วนมากเขาเฮ็ดหยังกินเนาะ
ต้มยำก็ได้ค่ะห่อหมกก็ได้
ไอ้มุกตาชาวจาคอย
ต้มยำก็อร่อย
กินน้ำกินหรอก
ห่อหมกก็อร่อย
ไอ้ร้านอันนี้ เพิ่งมาเปิดไหมนะ ตะเกียบนะแถวนั้น
ได้ค่ะอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ร้านริมทาง เอานนไว้เนาะ คุณ ท้ายไว้ ถนนผ่านบ้านกระเบื้องนอกนะ โน่นถนนใหญ่ อัน เจ้าอยู่ไสอยู่บ้านใดเนี่ย บ้านอยู่ไส อ๋อบ้านจาน ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุผม71
โอ้ เบาๆ71นี่ใช้ได้เลย อ๋อสู่ชีวิตเนาะเป็นพวกเดียวกัน <laughs> สู่ชีวิต เพื่อชีวิต